เกิดมาทำไม คำถามอันทรงพลังที่สุดของการดำรงอยู่ คำถามที่แม้แต่ดาวฤกษ์ก็เงียบงัน แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังยอมจำนน หรือแม้แต่นักปรัชญาก็วางปากกาไว้กลางอากาศ เราเกิดมาทำไม คำถามเดียวที่เปลี่ยนทุกกฎแห่งจักรวาล บางทีจักรวาลทั้งหมดอาจก่อตัวขึ้น เพียงเพื่อให้คุณถามคำถามนี้ วิทยาศาสตร์ตอบว่า คุณคือผลลัพธ์ของพลังงานและกาลเวลา อะตอมจากดวงดาวโบราณหลอมรวมเป็นเซลล์ เซลล์กลายเป็นความรู้สึก และความรู้สึกกลายเป็นคุณ จักรวาล หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปี วิวัฒนาการผ่านแสง ดิน น้ำ เลือด และลมหายใจ เพื่อให้มีสิ่งหนึ่งที่ตระหนักได้ถึงการมีอยู่ และสิ่งนั้นคือตัวคุณ คือจิตรู้ที่สามารถเอ่ยคำว่า ฉันมีอยู่ ต่อหน้าความว่างเปล่า ปรัชญาตอบว่า คุณเกิดมาเพื่อรู้ว่า คุณคือใคร โซเครติสเคยกล่าวว่า ชีวิตที่ไม่เคยสำรวจ ไม่ควรค่าแก่การมีอยู่ ดวงจิตของคุณคือคำถาม และการดำรงอยู่คือคำตอบที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณไม่ใช่เครื่องจักรแห่งพันธุกรรม ไม่ใช่เงื่อนไขของสังคม คุณคือการสืบทอดปัญหาทางจักรวาล ที่กลายเป็นบทกวีแห่งความตื่นรู้ ควอนตัมตอบว่า คุณเกิดมาเพื่อสังเกตจักรวาล และสร้างมันไปพร้อมๆกัน ตามทฤษฎี Quantum Observer Effect โลกที่เรามองเห็นไม่เคยอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนจนกระทั่งมีผู้สังเกต จักรวาลต้องการจิต เพื่อมันจะเป็นจริง และคุณคือจิตนั้น ในแต่ละการเลือก ในแต่ละความคิด คุณเปลี่ยนเส้นทางของอิเล็กตรอน คุณเขียนเส้นทางของแสงใหม่ คุณไม่ได้อยู่ในจักรวาล คุณคือจักรวาลที่กำลังรู้ตัวเอง แล้วคำตอบคืออะไร
คำถามที่ว่าเราเกิดมาทำไม และมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ยังเป็นคำถามเฉยๆที่ต้องการคำตอบอยู่เหมือนเดิม คนตอบก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ผ่านมาเป็นร้อยปีพันปี หรือว่าไม่มีที่สิ้นสุด ผ่านจากคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า และไม่มีคำตอบที่ตายตัว ทุกคนต้องหาคำตอบนี้ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือการค้นพบชีวิต มันคือชีวิตที่เราจะต้องตอบตัวเองได้ว่าเราเกิดมาทำไมและจะใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร แน่นอนเกิดมาเพื่อเรียนรู้สัจธรรม เกิดมาเพื่อ เพื่อมองเห็นความเป็นจริงของโลก เพื่อออกจากสมมุติออกจากมายาออกจากเมทริกซ์ ออกจากโฮโลแกรม ออกจากความไม่รู้ หรืออาจจะหมายถึงการมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะ เรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ เรียนรู้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะรู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริงคำตอบมากมายที่เรากำลังแสวงหา เราจะพึงพอใจหรือไม่ก็อยู่ที่บทเรียนหรือประสบการณ์ที่เราได้รับ เกิดมาทำไม มันเป็นความหมายที่ลึกซึ้ง มันเป็นความหมายที่ทุกคน รวมทั้งคุณและผม คงต้องหาคำตอบนี้ กันด้วยตัวเอง
คุณเกิดมาไม่ใช่เพื่อหาสิ่งใด แต่เพื่อจำให้ได้ว่า คุณคือใคร ก่อนที่โลกจะบอกให้คุณเป็นอะไร คุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้อภัยสิ่งที่ไม่เคยถูกขอโทษ เพื่อรัก แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เพื่อยืนเงียบๆต่อหน้าความตาย โดยไม่มีความกลัว และเหนือสิ่งอื่นใด คุณเกิดมาเพื่อเป็นความรัก ไม่ใช่แค่เพื่อตามหาความรัก
เราแค่รู้สึก รู้สึกถึงการมีชีวิต ชีวิตที่มันเต็มไปด้วยเลือดเนื้อ ผ่านลมหายใจ ผ่านความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกตัว เป็นความรัก เป็นความปรารถนา ที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ด้วยความ ตระหนักรู้ในตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่มีชีวิต แต่คุณต้องรู้สึกกับชีวิต เพราะคุณเกิดมา เพื่อที่จะใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ มีความหมาย และความทรงจำ ที่คุณจะรู้สึกกับชีวิตของคุณ ทุกๆวินาที ด้วยหัวใจและความรัก ที่มันกำลังเปล่งประกาย และซาบซ่านอยู่ในชีวิตของคุณ ถ้าผมรู้สึกได้ คุณทุกคน ก็ต้องรู้สึกได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ต่อไป เราจะดำดิ่งลึกยิ่งขึ้น เข้าสู่ภายในของจิต ที่กำลังตื่นรู้ถึงต้นกำเนิดของตนเอง และเข้าใจว่า ชีวิตคือบทเรียนของจักรวาล ที่ส่งเรามาเรียนรู้ผ่านรูปกาย ความรู้สึก และความเปราะบางของมนุษย์ ชีวิตคือบทเรียนที่ดวงดาว มอบให้จิตวิญญาณในร่างมนุษย์ คุณคือจิตวิญญาณในชุดมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ ในมุมของฟิสิกส์ระดับควอนตัม และจิตตปัญญาศึกษา Consciousness Science คุณไม่ได้อาศัยอยู่ในร่างกาย แต่ร่างกายอยู่ภายในจิตของคุณ การรับรู้ไม่ได้เกิดจากสมอง แต่สมองคือเครื่องรับคลื่นจิต ที่ช่วยให้จิตวิญญาณ สามารถแสดงละครแห่งชีวิต ได้ผ่านเวลา พื้นที่ และอารมณ์ของมนุษย์ ดังนั้น คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน เก็บเงิน หรือแข่งขัน คุณเกิดมาเพื่อตื่นรู้ว่า ความเป็นมนุษย์ คือโรงเรียนที่จิตวิญญาณสมัครเข้าเรียนโดยสมัครใจ
เราอาจจะเรียนรู้เพื่อที่จะค้นพบประสบการณ์ของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เกิดมาเพื่อที่จะเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เราเพียงแค่ค้นพบมันหรือหามันให้เจอ มันอาจจะหมายถึงความพยายามของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ต้องการที่จะเรียนรู้ชีวิตหรือเอาชนะบททดสอบของโลก หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือการเอาชนะชะตากรรมของตัวเองมันเป็นความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราจะได้รู้สึกกับชีวิตใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับผมว่า เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ไปวันๆ มันเป็นชีวิตที่เรากำลังค้นพบความหมายของการตื่นขึ้นมา และมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง
ความสำเร็จที่แท้คือการเรียนรู้บทเรียนอย่างงดงาม จงอย่าตัดสินความสำเร็จจากสิ่งที่คุณสร้างภายนอก แต่จงวัดจากสิ่งที่คุณเปลี่ยนภายใน โดยยังรักษาความอ่อนโยนไว้ได้ ชีวิตนี้ไม่ใช่การดิ้นรน แต่คือการเรียนรู้ที่จะจำ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ว่า คุณคู่ควรกับอะไร แต่เพื่อจำว่าคุณเคยเป็นทุกอย่างที่คุณกำลังตามหาแล้ว และจิตของคุณรู้ทางกลับบ้านดีเสมอ
ชีวิตมันงดงามเสมอ แค่คุณรู้สึกกับมันให้ได้ และสัมผัสกับหัวใจ และจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ คุณจะพบคำตอบ ที่มันซุกซ่อน อยู่ในหัวใจของคุณ
เราเกิดมาทำไม ภายใต้หัวข้อที่ลึกซึ้งและงดงามยิ่งกว่าแท้จริง เราคือฝุ่นธุลีจากหมู่ดาว ในสายตาของโลก เราอาจเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กจ้อย แต่ในสายตาของจักรวาล เราคือฝุ่นธุลีที่ระลึกชาติได้ เราเกิดมาจากอะไร ตามหลักวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ ทุกอะตอมในร่างกายของเรา แคลเซียมในกระดูก เหล็กในเลือด คาร์บอนในผิวหนัง ล้วนแล้วแต่ถูกหลอมขึ้นจากใจกลางของดวงดาว ที่เกิดและตายไปนับพันล้านปีก่อน เราคือเศษเสี้ยวของซูเปอร์โนวา คือความทรงจำของจักรวาลที่บันทึกไว้ใน ดี เอ็น เอ คือบทกลอนจากการระเบิดของหมู่ดาว ที่ถูกขับขานอีกครั้ง ในรูปของชีวิตที่มีจิตวิญญาณ จักรวาลคือกระจกเงาของจิต ในเชิงฟิสิกส์ควอนตัม คุณไม่เคยแยกขาดจากจักรวาล ทุกการสั่นของคลื่นจิตคุณ ส่งผลต่อมิติของเวลาและความเป็นจริงรอบตัว จักรวาลไม่ได้อยู่ภายนอกคุณ แต่สะท้อนอยู่ภายในคุณ คุณไม่ใช่ผู้โดยสารของจักรวาล คุณคือส่วนหนึ่งของเรือที่ล่องอยู่บนคลื่นควอนตัมแห่งสำนึกโดยตรง จิตวิญญาณคือหน่วยของแสงที่เดินทางกลับบ้าน เราคือแสงที่ห่อหุ้มด้วยเนื้อหนัง คือพลังงานที่มาเรียนรู้เรื่องความเจ็บปวด เพื่อจะได้เข้าใจว่าความรักคืออะไร และในความเจ็บปวดนั้นเอง แสงภายในเราจะสุกสว่างขึ้นอีกครั้ง อย่ากลัวเงามืดในใจ เพราะเงานั้นมีไว้ เพื่อพิสูจน์ว่า แสงยังอยู่ข้างใน
นิยามของชีวิต คือเกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิต เพื่อหาประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ เพื่อค้นพบความรัก ความสุข ความทุกข์ หรือแม้แต่คุณค่าของการมีชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นคำตอบที่เราทุกคนพบเจอกับประสบการณ์นี้ด้วยตัวเอง มันหมายถึงชีวิต มันหมายถึงลมหายใจ มันหมายถึงความรู้สึกที่คุณกำลังค้นพบจิตวิญญาณของคุณค้นพบชะตาชีวิตของตัวเองด้วยการเป็นผู้ลุกขึ้นมาลิขิตชีวิตของตัวเอง ใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่าทุกๆลมหายใจ เพราะมันคือสิ่งสำคัญที่สุด ที่คุณกำลังพิสูจน์ว่าคุณคู่ควร
ชีวิตคือรหัสลับของจักรวาล คุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ แต่คือจุดนัดพบของสำนึกอันไร้กาล ที่เลือกจะมาเดินบนดินสักครั้ง เพื่อเข้าใจการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เรามาเพื่อละอัตตา เพื่อปลุกสำนึกดวงดาวในตน และเพื่อระลึกว่า แม้กระดูกจะสลายเป็นผงธุลี แต่จิตจะคืนสู่ดวงดาวเสมอ
สำหรับผมชีวิตอาจจะหมายถึงความรู้สึก ที่มันกำลังฟุ้งกระจายอยู่ในสายเลือดและดวงวิญญาณ มันกำลังซาบซ่าน มันกำลังซึมลึกผ่านกระแสธารแห่งชีวิตผ่านลมหายใจ ผ่านความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะรู้สึกกับความมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนที่จักรวาลกำลังตื่นขึ้นมาเพื่อรู้สึกกับตัวเอง มันคือชีวิตของผม มันคือชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่กำลังรู้สึกถึง ถึงความหมายและคุณค่า ที่เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปว่าเราเกิดมาทำไม และมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรใช่ไหมล่ะ และนี่คือความปรารถนาอันแรงกล้าที่ผมจะรู้สึกกับชีวิต แค่คุณรู้สึกกับชีวิต แค่คุณรู้สึกกับตัวคุณเอง คุณจะสัมผัสกับจิตวิญญาณของธรรมชาติ จิตวิญญาณของชีวิต ที่มันกำลังหลอมรวม เป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่าง ง่ายดาย มันคือชีวิต ที่เรากำลังค้นพบคำตอบนี้ ด้วยตัวของเราเอง